ไปว่านอยู่เห็นว่านก็ว่านได้แต่ว่าการเฮาว่าน
บ่
เฉพาะ ตัวแม่ปุ๋ยนี่ก่อนบ่
เออหว่านแม่ปุ๋ยก่อนบัดนี้เป็นหยังจะค่อยบอกของฉันคือบ่อยากให้ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ที่มันแพงกิโลละเอ้ยกระสอบละ400อันนั้นมันสิเป็นเม็ดกลมแม่นบ่ล่ะ
แต่เฮา อืม เออ
เม็ดกลมเม็ดน้อย บัดนี้เวลาผสมปุ๋ยเคมีมันง่ายก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันแพงแต่ถ้าเป็นขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยมันสิเป็นเม็ดเป็นแท่งๆไหม
อืม เออ
เวลาผสมกับปุ๋ยเคมีพวกนี้มันสิผสมบ่ให้เข้ากัน
อืม
ผสมบ่ให้เข้ากันก็เลยบ่อยากให้ผสมกัน
อืม
แต่ว่ามันซอยเฮาประหยัดได้ละแล้วก็เนื้อปุ๋ยมันดีกว่าเด้180 บาทนี่ย้อนหยังย้อนว่ามันสิบ่มีดินเหนียวผสม
เออนั่นล่ะ
มันสิบ่มีหลายอย่าง
นั่นล่ะคือว่า
ขี้ไก่อัดเม็ดนี่มันได้ของแท้นะ
อืม
แต่ว่าพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกนั้นมันก็เว้ายากคือกัน
อินทรีย์น่ะอาจเขาสิผสมดีมากได้เด้
มันบ่อาจดอกผสมกับลุงลอยอูเนี่ยเป็นคนเฮ็ดขายเนี่ย
อืมอินทรีย์เนี่ยนะ
แม่น
ผสมดีมากจนได้เห็นบ่เขามา
ผสมดินเนี่ยมันบ่ต้องผสมดินเพราะว่าจังซั่นมันสิเฮ็ดเป็นก้อนกลมๆน้อยๆบ่ได้
อืม เออเออ
บัดนี้มันก็ซ้ำเฮาซื้อดินบัดนี้ซื้อดินราคา400 ย้อนหยังย้อนเฮาอยากได้มันเม็ดน้อยผสมกับหมู่นี้ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น แม่นแม่นแม่น
บัดนี้เฮาบ่ต้องไปสนใจมันดอกอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวขี้ไก่มีเลย
เอาขี้ไก่อันเม็ดมาให้คนงานหว่านอาทิตย์หลังก็ได้
อืม
โอ้ยเจ้าหว่านปุ๋ยจนขี้เอิ้นคนงานขี้คร้านหว่านมันสิบ่งามโพดบ่อย่างเจ้า
โอ้มันสิ พ่อง่ายบ่ได้คันนี้มันสิบ่เบิดหลายพอดีหรือว่าน้องบางออก
ฮะ เฮาก็หว่านน้ำบางตามสูตรเก่าเฮานี่ล่ะเฮาบ่ต้องมาสนใจว่าสิหลายซ้ำเก่าเฮานะเฮาหว่านเฉพาะตามสูตรทางพี่
ถ้าพวกนี้ สองอย่างก็จะกิโลนี่300 570 570 600 700กิโล บ่ถึงตัน
นั่นแหละ
ก็สิว่านบางๆเอาติ
ก็หว่านน้ำบางตามปุ๋ยที่เฮาคำนวณไว้นี่ล่ะ
นั่นน่ะว่านบางๆเอา
บัดนี้อาทิตย์หลังมาเฮาจะค่อยไปหว่านตัวนี้ใส่
อืม
เฮาบ่หว่านพร้อมกันย้อนหยังย้อนว่าอาทิตย์นี้ส่วนฝนตกมามันยังกินปุ๋ยเคมีบ่ทันหมดแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์รุ่นมาเฮาหว่านอันนี้มันก็สิได้กินอันนี้ต่อเลยเด้ล่ะ
เอาได้ใส่เงินสิพ่อตันวะโอ้มันเกินหน้าตาเขาบ่ได้ดอก มันเกินมาตามมาตราที่เขาว่าจะบุมาแล้วนี่
เอาเฉพาะสูตรนี้ก่อนเนี่ย
เอาสามตัวที่บวกกันเอาไปวางก่อน
แม่นบวกแล้วได้500 โลก็บ่ต้องตกใจดอก
หมอนี่มัน570กับ160มันก็สิเป็น720
600 720
รวมแล้วทั้งหมดแม่นบ่
แม่น
แม่นบ่อู
720ประมาณนั้นล่ะ
จ้ะ
สิเป็น720มันเกือบตันแล้วเด้เนาะ
ก็เกือบ
ลองคำนวณดู
ขาดอยู่ 280นึง
แล้ว นั่นแหละ
เฮาก็บางบางถวยตัว
ถั่ว
เออดี
หว่านไปก่อน
อืม
บัดนี้เกิดฝนตกมาย้อนหยังวะติ
เอาขี้ไก่ไปบ้านบัดนี้
บ่แม่นฝนตกมาแล้วมันก็สิได้กินอันนี้ก่อนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นเด้
เออ
บัดพอเฮาหว่านขี้ไก่ปุ๊บมันก็สิได้ต่อจากนี้เลย
อืม
แต่ถ้าเจ้าผสมกันปุ๊บคือยังบังคับให้เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวสามซ้ำภายในมื้อเดียวไอ้ภายในเวลาเดียวเนี่ย
เออ
แต่ว่าตอนเที่ยงให้เจ้าอดตอนแลงให้เจ้าอดมันเข้าท่าบ่เจ้าว่ามันก็บ่แม่นแนวเดียวแม่นบ่
แม่น
เป็นหยังก็บ่กินทีละซ้ำละซ้ำละซ้ำจังซี่นะ
อืม
มันสิถูกมันสิถูกวิธีกว่ามันต่อไป
ขี้ไก่บ่แพงนี่เนาะ
บ่มันถูกกว่ามันไปซื้อหม่องข่อยว่านั่น
ว่านหลายก็ได้
ไปซื้อหม่องที่เฮาเคยไปซื้อแต่น้องบุญมากแหมสิดีกว่า
เออ
ตัวนั้นเพราะมันใกล้สวนเฮานะ
ต้องขารถไปอีก
ร้อย โอ้ยไปรถหนึ่งคุ้มอยู่ดอกรถหนึ่งอ่ะ
ดู100กระสอบ
ห้วยซื้ออยู่บ้านกวดก็มีสาขามัน
ขี้ไก่มีอยู่หั่น
เออมีขี้ไก่เม็ดร้อยบ่เกิน180ดอก
เออ เขามากองอีเล่หั่นล่ะขี้ไก่
ต้องอัดเม็ดเด้
จักสิ
เออคันบ่อัดเม็ดนี่เจ้าต้องไปสืบประวัติฟาร์ม
แต่ว่า ขี่รถกายไปเหม็นกุ้มเลยล่ะ
ไว้
เหม็นกุ้มเลยสิมันบ่มันเอากองไว้
อัน
มันก็ขี้ไก่จากคอกมาไว้ปะ
เออจังซั่นก็ได้คือกัน แต่ว่ามันต้องสืบประวัติคอกจักหน่อยหนึ่ง
ขี้ไก่
ยังข่อยมุกข่อยกับลุงตันไปเอามาปลูกกล้วยหอมทองนี่ก็บ่มีปัญหาเด้ฟาร์มอยู่นางรอง
เออ
ก็บ่มีปัญหาเพราะว่าฟาร์มฮู้จักกันนะ
อยู่ทางไหนน้อง
จากเส้นบุรีรัมย์แยกบุรีรัมย์สิไปนางรองแม่นบ่
แม่น
ก็ไปไกลเติบอยู่ดอกอยู่ว่าแม่น สุว่าบุรีรัมย์นางรอง52โลนี่มันสิอยู่ช่วงกลางๆเลยแหม
อืม
ช่วงกลางๆเลยอยู่ทางซ้ายมือ
บ่ต้องไปมุนาคนะเอานี่เอาขี้ไก่ธรรมดา
น้องบุญมาก
อันพูดมาเขาบ่รับเม็ดเนาะ
แม่นเขาอาจแม่นมันสิแพงขึ้นมาอีกแต่ว่าคนงานเพิ่นว่า
แพงก็สร้างว่าแต่มันดีนะอันนี้เขายังบ่อยากว่านี่มันขี้ไก่บ่ได้อัดเม็ดที่มันเหม็นบ่
เออ คันมันแห้งมันบ่เหม็นหน้านี่บ่เหม็นหน้านี่บ่เหม็น มีนาเมษานี่บ่เหม็น
เห็นเขามาใส่
ก็สิประหยัดกว่าได้น้อยหนึง
เขามาปลูกมันเหม็นโอ้ยางข้างในวันเต็มไห้เลย
กลัวนั่นก็บ่ไหวกัน
เขามาส่งเป็นรถเป็นรถเป็นรถไหม
ขี้ไก่อัดเม็ดมันก็สิมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เขาบ่ได้อัดเม็ดแต่ขี้ไก่อย่างเดียวเขาผสมแร่ธาตุให้เราพร้อมเด้
อืม
เออบ่แม่นว่าเอาขี้ไก่มาอัดเม็ดแต่เพิ่นแต่ฮื้อบ่แม่นเด้
ไปเอาอันพุ่นดีกว่ามั้งดีกว่าน้ำขอกมันสิบ่เหม็นนะวะ
ก็ดีกว่า
อันเม็ดสิบ่เหม็นเลยเนาะ
บ่ไอ้ที่ว่าซื้ออยู่บ้านกวดนี่หมายถึงว่า เขาเอาของร้านอยู่หนองบุญมากนั่นล่ะมาขายเอากำไรถุงละ5บาท10บาทจังซี่ถ้าเฮาบ่อยากไปไกลนะ
มันสิมีบ่บุสมันเอาอยู่แล้วบ่ว่าแล้วการนั้น
เออแต่ว่าอยู่สตึกนี่มีบ้านร้านถนนนี่มี
การเม็ดน่ะ
เออแม่นยี่ห้อนั่นแหละยี่ห้อเดียวกันเนี่ย
เอานี่ก็ได้ขี้ข้านไป
เออ อยู่ร้านถนนเอ้ยบ่เอ้ยร้านอิหยังก็ บ่ผิดถ้าอูดรับซื้อเขานี่เออนั่นล่ะมีข่อยไปซื้อหลายเที่ยแล้ว
แต่บ่ ขี้ไก่อัดเม็ด
ข่อยซื้ออยู่นี่แล้วข่อยบ่ได้ไปซื้ออยู่พุ่นเด้
มันเหม็นบ่
บ่เหม็นดอก ของแท้ต้องบ่เหม็นเพราะเขาหมักไว้เลยเด้เขาหมักให้กลิ่นมันออกแล้ว
เออ โอ้ยถามถ้าพุ่นก็ได้แล้วขี้ไก่อัดเม็ดอาจสิมีไกลๆบ่ต้องเอาไปไกล
เขาผสมแล้ว ไปแล่นเอาพุ่นก็บ่ไกลดอกเพราะว่าเจ้ามันไกลทางพุ่นนะข่อยมันซื้ออยู่นี่
แสดงว่ากระสันเฮาแม่ปุ๋ยว่าเอาขี้ไก่อัดเม็ดวันที่หลังออก
แม่นที่หลังเอาห่างกันจัก2อาทิตย์จะค่อยหว่านเด้อ
เออ มันสิขึ้นอยู่แล้ววะ
วันห่างกันห่างจัก2อาทิตย์
ไม่ได้กินแท้มันสิมีน้ำตัวอย่างไหมเนาะ
ที่ เขาเข้าตามนั่นล่ะคันเฮ็ดได้ตามนั่นน่ะ ดีกว่าเขาสิผสมไอ้ของแพงเข้าไปหว่านเข้าไปปั๊บ
มันถือถุงละ
ได้แต่ดินเหนียว
500หรือว่า495บาท
เหี่ยง
นี่
ผสมแล้ว
ผสมเดียวรวมเดียว
เออคันผสมแล้วได้ซ้ำนั่น
รวมทั้งเบิดถุงละ
ก็พอฟังอยู่
500กว่าบาท495บาทหรือ 485บาทผสมเดียว
อืม อ่า
ถึงว่า รวมทั้งเบิดราคาเท่าไหร่ราคามันมีของตัวมันอยู่
อืม
แล้วก็ราคานี่เท่าไหร่ก็มาบวกกันว่า
อืม
ตันหนึ่งนี่ทั้งหมดนี่จะเป็นเงินจักบาท
อ่า
ตันหนึ่งนี่จะกิร้อยพันกิโลนี่มันจะเป็นเงินจักบาทมาหารเนี่ยมันถือกิโลละเท่าไหร่ ถุงละ400กว่าบาท 500กว่าบาท
400 บ่พอ500ก็ถือว่าผสมเองก็สิได้ถูก
นี่แหละผสม นี่แหละใช่
ถ้าเราผสมปุ๋ยเองเป็นมันสิได้ถูกเนาะ
นี่เด้นี่เด้เสีย
โอเคครับวันนี้มาคุยกับคุณลุงเรื่องการ
550 กิโลกิโล
ผสมปุ๋ยการเลือกใช้ปุ๋ยสำหรับสวนยางพารานะครับ ว่าควรจะผสมเองตามสูตรที่เราได้อบรมมาจาก ยางพารานะครับ
อืม
เนี่ย มันจะมีหน่วยงานที่สนับสนุนอยู่แล้วสวนยางพารานะครับ การทำสวนยางสกยบ้าง
อืมเออสกยอนน่ะ
สกย ครับจะได้เอกสารมาแล้วก็ให้เกษตรกรมาสามารถผสมปุ๋ยเคมีใช้เองได้เพื่อจะลดต้นทุน แล้วก็เหมาะสำหรับพื้นที่นะครับ เนื่องจากมันจะยุ่งยากนิดนึงเวลาคุยเมื่อกี้เนี่ยแกมีหลายสวนนะครับ อีกสวนหนึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์จะเป็นดินทราย อีกสวนหนึ่งอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งมันจะเป็นดินภูเขา
อืม อืม
อันนั้นคือมันคนละเรื่องกันก็เลยการคุยก็เลยต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับ ว่ารายละเอียดมันไม่เหมือนกันปุ๋ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ้ามี คลิปเกี่ยวกับการผสมปุ๋ยอะไรอีกเหมือนที่เราเคยลงไปแล้วก็ติดตามได้ทางช่องพนมเพ็ชรฟาร์มเหมือนเดิมโอเคครับผมสวัสดีครับ